ทีนี้ค่ะไปดูเรื่องของกรุงเทพมหานครกันบ้างดีกว่านะคะ จากสมุยก็ให้เขาเที่ยวกันไป ภูเก็ตก็ให้เขาเที่ยวกันไป มาถึงกรุงเทพมหานครค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยภาครัฐมีการออกมาประกาศนะคะ ว่าจะให้ปิดห้างร้านค้าต่างๆนะคะ ทั้งในพื้นที่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็นอกห้างค่ะ ยังคงมีความสับสนอยู่นะคะ จากประชาชนว่าสรุปอะไรเปิดได้อะไรเปิดไม่ได้ วันนี้ไปดูคลายข้อสงสัยกันนะคะ ทางด้านของ Facebook กรุงเทพมหานครค่ะ โดยสำนักงานประกาศประชาสัมพันธ์เขาก็มีการออกมาให้ข้อมูล ข้อสงสัยเรื่องกิจการที่เปิดได้หรือว่าเปิดไม่ได้ตามประกาศล็อกดาวน์นะคะ รายละเอียดค่ะก็คือว่าหลังจากที่มีการประกาศออกมานะคะ ว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง เนี่ยจะให้ผู้ประกอบการประชาชนต้องปิดสถานที่ตามที่รัฐบาลกำหนดนะคะ แต่ว่ามีประชาชนที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็มีความสับสนเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดหรือปิดกิจการค่ะตามประกาศของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็เลยมีการประกาศชี้แจงออกมาว่าอย่างพื้นที่ในห้างสรรพสินค้า ไปดูกันนะคะว่าในห้างเนี่ยอะไรสามารถเปิดกิจการได้บ้าง เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะไปห้างก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราจะซื้อหรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะไปเพื่อจะไปใช้บริการเนี่ยมันเปิดหรือเปล่านะคะ อย่างวันนี้ก็ย่าไปโฮมโปร โฮมโปรเนี่ยเปิดตามปกตินะคะอย่างในห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่ะ ร้านขายโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมหรือร้านซ่อมมือถือ สามารถเปิดดำเนินการได้นะคะ ร้านขายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมค่ะ เปิดดำเนินการได้ ร้านซ่อมรองเท้า ร้านทำกุญแจให้บริการซ่อมแซมบำรุงรักษานะคะ เปิดได้ซ่อมรถยนต์ให้บริการซ่อมแซมบำรุงรักษานะคะ เปิดได้ แล้วก็ร้านนาฬิกาที่เปิดเฉพาะการซ่อมแซมนะคะ เปิดได้ ส่วนใหญ่พวกร้านซ่อมต่างๆเนี่ยเปิดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของแฟชั่น การขายสินค้าที่อาจจะไม่ได้จำเป็นในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็เปิดไม่ได้นะคะ อย่างเช่นแผนกหนังสือเปิดไม่ได้ แผนกแว่นตาเสื้อผ้ารองเท้า เครื่องสำอาง เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องเขียนอุปกรณ์กีฬาสถานเสริมความงาม ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ คลินิกทันตกรรม ร้านให้บริการล้างรถ แล้วก็ร้านซักรีดนะคะ ที่เปิดไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการออกมาเน้นย้ำนะคะ จากทางกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าหลายคนตอนนี้สับสนเหมือนกันนะคะ ว่าอ้าวสรุปที่ไหนเปิดได้หรือว่าเปิดไม่ได้ส่วนกิจการนอกห้างค่ะ ก็มีเรื่องของการเข้าปรับปรุงสถานที่ที่มีคนงานเกิน ห้า คน หรือการทำงานในสำนักงานที่มีเจ้าหน้าที่เกิน ห้า คนที่ตั้งอยู่นอกห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์ หรือสถานกิจการที่คล้ายกันสามารถดำเนินการได้นะคะ